ผลไม้สีสวย รสชาติหวาน เปรี้ยว จัดอยู่ในตระกูลเบอร์รี่ BlackBerry ผลไม้วิตามินสูง ของขวัญจากธรรมชาติ มาเก็บ BlackBerry กับชยากันนะคะเพื่อนๆ ชยาเดินสวนรอบๆบ้านเก็บ BlackBerry และนำสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะชยาขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่พูดคุยกันนะคะ ฝากถึงเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และชยาก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นกัน ขอบคุณค่ะมารับฟังสาระดีๆของ BlackBerry กันค่ะเพื่อนๆ BlackBerry ชื่อในภาษาไทยจะเรียกว่า ไข่กุ้ง ไข่ปลา หรือบ่าฮู้ ซึ่งชยาก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆว่ามีชื่อภาษาไทยแบบนี้ อาจจะเพราะลักษณะของลูกผลของเขาเนาะเพื่อนๆ ลักษณะมีเป็นปุ่มกลมๆเล็กๆ คล้ายไข่กุ้งไข่ปลา BlackBerry ซึ่งมีผลที่กินได้ อยู่ในกลุ่มพุ่มไม้หนาม อยู่ในสกุลเดียวกับกุหลาบที่มีหนามอันแหลมคม ซึ่งมีร้อยกว่าสปีชีส์ เป็นพันไม้ที่พบในบริเวณที่มีอากาศอุ่นในซีกโลกเหนือ BlackBerry เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก ลักษณะผลผิวเปลือกมีปุ่มกลมเล็กๆทั่วผล ผลอ่อนผิวจะเป็นสีเขียว เมื่อแก่จะเป็นสีแดง และสุกมากๆจะเป็นสีม่วงเข้ม และสีดำอมแดง น่ารับประทานมีกลิ่นหอม รสชาติหวาน เปรี้ยว BlackBerry เป็นหนึ่งในผลไม้มหัศจรรย์ ซึ่งอยู่ในตระกูลเบอร์รี่ ที่มีอยู่หลายชนิด ซึ่งนิยมปลูกในทวีปอเมริกาเหนือและยุโรปค่ะ ถึงแม้ BlackBerry จะมีขนาดของผลที่เล็ก แต่อุดมไปด้วยสารประโยชน์มากมาย ลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ BlackBerry มีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ BlackBerry มีสารอาหารที่สำคัญต่อการมีบุตรทั้งเพศชายและเพศหญิง โดยช่วยรักษาสมดุลฮอร์โมนเพศ ให้แข็งแรงลดอัตราการแท้งบุตรได้ด้วยค่ะ และสำหรับผู้ที่ตั้งครรภ์อ่อนๆ BlackBerry เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับตัวอ่อนระหว่างการตั้งครรภ์ค่ะ ไม่น่าเชื่อเนาะเพื่อนๆว่าผลไม้ที่มีหนามอันแหลมคมแล้วก็มีสีสันสวยงามจะมีสารอาหารมากมายขนาดนี้ ปัจจุบัน BlackBerry เป็นผลไม้ที่นิยมเป็นอย่างมากค่ะ นิยมรับประทานเพื่อลดน้ำหนัก ใช้ทำขนมหวาน ทำเค้ก นำมาผลิตเป็นเครื่องดื่ม รวมทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างไวน์ด้วยค่ะ ชยาก็เดินสวนเก็บทุกๆวันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โดนหนามเกี่ยวทุกๆวันที่ไปเก็บด้วย ก็แบ่งกันกินเนาะ ทั้งนก ทั้งกระรอก ทั้งแรคคูน และเขาก็มีเยอะมากๆค่ะ ซึ่งเป็นของขวัญชั้นเยี่ยมจากธรรมชาติจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามารับชมให้กำลังใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆของชยามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ บุญรักษา สมดังปรารถนากันทุกๆคนค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมเป็นกำลังใจในคลิปหน้าค่ะ ส่วนวันนี้ชยาต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย